วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอในสิ
ไม่ไหวอะครับไม่ค่อยสบาย อุ้ย หนู
ฉันก็แค่มาเยี่ยมเฉยๆนะ ว่าแต่เป็นไงบ้าง
ก็ เจ็บหัวนิดหน่อยครับคุณหนู แต่ไอเสือมันบอกว่าสงสัยหัวผมมันจะอักเสบอะฮะ
หัวอักเสบ
ครับโอ้โอ๊ย
ขอโทษ
อะไรเนี่ย
นี่ มีไข้ เดี๋ยวฉันเช็ดตัวให้นะ
เออ ไม่เป็นไรครับคุณหนู ผมเกรงใจอะครับ
แน่นะ
ก็ได้ครับเช็ดหน่อยก็ดีครับ ครับ โอ้โห เจ็บครับหนู
เห็นในเสือบอกว่านายเป็นห่วงฉันมาก ขนาดเจ็บอยู่ยังตามมาช่วยฉัน เขาพูดจริงหรือเปล่า
ครับ
ขอบใจนายมากนะนายสิงห์ นายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน
เปลี่ยนจากคำขอบใจเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ
นายอยากได้อะไรเหรอ
วันนี้ผมมาที่เนี่ย ผมรอซีนนี้มานานนะครับ
คิดว่าฉันไม่รู้หรือไงคะ
โอ้ หนูครับ โอ้ย เอ้า Mint ทำไมไม่เล่นเหมือนบทเรา
โอ๊ยก็มินกลัวพี่ Pope จะเบื่อแก้มมินนะสิ เปลี่ยนจากแก้มมินมาเป็นแก้มแฟนๆดีกว่าไหมอะ แฟนคลับคนไหนอยากให้พี่ Pope หอมแก้มบ้างคะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดือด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 
แล้ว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  แล้วแล้วพี่ Pope เล่นอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันต้องเล่นอย่างนี้ครับนี่การแสดงที่จริงนะเดี๋ยวเล่นใหม่อีกรอบนะโอเคนะ
แจ็คแจ็คอย่านี่อย่านี่อย่าอย่าอย่าไปทำให้เขาต้องแปดเปื้อนนะขอเสียงทั้งคู่ด้วยค่ะ ดีนะ